จากกระถางต้นไม้นะคะ ไปดูเกมสุดฮิตอย่างเกม Pokemon Go กันบ้าง ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นกระแสฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ แต่ก็มีหลายคนออกมาพูดว่าเกมนี้เนี่ยเป็นภัยต่อความมั่นคงบ้าง หรือว่าเป็นอันตรายต่อชีวิตบ้างนะคะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ เดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ เกม Pokemon Go จะเตรียมที่จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนหน้านี้มีรายงานนะคะว่า Niantic นะคะเตรียมที่จะอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆของเกม Pokemon Go ชุดใหญ่ค่ะจะมีการเพิ่มตัวละครอีกมากกว่า หนึ่งร้อย ตัวในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ และอาจร่วมมือการทำงานกับ Starbucks อีกด้วย แต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องติดตามกันค่ะ ทางด้านของ Niantic นะคะก็ยังไม่มีการออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าทาง ซี อี โอ ของบริษัทก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองแล้วค่ะ ว่าจะมีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ครั้งใหญ่เข้าสู่ Pokemon Go อย่างแน่นอน ซึ่งก็จะมีการอัปเดตตัวโปเกมอนตัวใหม่ๆนะคะกว่าอีก หนึ่งร้อย ชนิดค่ะ รวมไปถึงโปเกมอนในตำนานตัวต่างๆด้วย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการปรับเปลี่ยนระบบต่อสู้ระหว่างเทรนเนอร์ ระบบแลกเปลี่ยนโปเกมอนค่ะ แล้วก็การเลี้ยงโปเกมอนหลังจากฟักไข่ด้วย เตรียมพบกันได้นะคะกับรูปโฉมใหม่ของเกม Pokemon Go นะคะ แต่ว่าก็ต้องขอเตือนกันไว้สักนิดนึง ต้องเล่นอยู่บนความพอดีนะคะ แล้วก็ไม่ประมาทด้วยถึงจะเล่นได้อย่างสนุกสนานนะคะ ไปกันที่ประเทศอินเดียกันบ้างค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเน็ตไอดอลอินเดียกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เน็ตไอดอลสาวสวยแบบที่คุณผู้ชมคิดกันค่ะ นี่เลยนะคะเน็ตไอดอลคนนี้ค่ะ อยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะ เป็นประเทศที่มีประชากรหนาแน่นอันดับต้นๆของโลก มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่ทำให้โลกต้องตะลึงมากมาย จนได้รับการขนานนามว่าเป็น Incredible India ค่ะ แน่นอนนะคะว่างูจงอางคือหนึ่งในสัตว์สัญลักษณ์ของชมพูทวีป และชาวอินเดียหลายคนก็มีอาชีพหมองูนะคะ แม้ว่าตอนนี้รัฐบาลอินเดียจะประกาศยกเลิกอาชีพนี้ไปแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่สามารถยกเลิกได้อย่างจริงจังค่ะ หลายวันมานี้นะคะมีการแชร์ภาพเน็ตไอดอลอินเดียคนนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เขาต่อสู้กับงูพร้อมกันถึงเจ็ดตัวนะคะ มีคนเข้าไปติดตามรับชมเนี่ยมากกว่าแสนคนทีเดียวค่ะ หลายคนที่ดูคลิปนี้ต่างก็ลุ้นใจระทึกเลยนะคะ ว่าเน็ตไอดอลคนนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะสื่ออะไร ต้องการที่จะทำอะไรนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่า ซึ่งเน็ตไอดอลชาวภารตะคนนี้นะคะ ก็สามารถชนะกับการสู้กับงูที่มีพิษร้ายอันดับต้นๆของโลกได้นะคะ สุดท้ายก็แบบที่เห็นนะคะ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถพูดคุยแล้วก็สื่อสารกับเจ้างูเจ็ดตัวนี้ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ ก็เป็นความ